วัดพนัญเชิงเนี่ยจะตรงกับว่ามจร นะตรงกับมจรครับ ใช่ไหมหมดเลิศวัดพนัญเชิงนี่ตรงกับมจรนะมจรพิจิตรอะ เอาแล้วครับสัญญาณในการแข่งเริ่มแล้วปีไหว้ครูนี่หมายถึงว่าจะออกไม่ออกครับ ระฆังแปด
ออก มาแล้
โค
ว
ชิงถ้วยพระราชทานในเที่ยวที่สองกับสายน้ำระฆังแปดอภิชาติฟาร์มเสียอยู่เมืองแปดริ้วสนับสนุนเรือร่องน้ำแดงของพระครูต้นอดีตพระครูต้นนั้นเคยอยู่นี่นะครับมีปทุมธานีเคยปลูกปทุมธานีลูกศิษย์หลวงพ่อชำนาญลูกศิษย์หลวงพ่อชำนาญแต่ปัจจุบันนี้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสีตารามระฆังแปดเริ่มได้เปรียบแล้วเริ่มได้เปรียบแล้วเพราะว่ากระทิงแดงเพชรนาวาศรีบุญลือบอกว่าขอสู้ขอสู้แต่จะสู้ได้ไม่ได้จะมีน้ำสาวหรือไม่เพราะว่าเที่ยวแรกนั้นถูกน็อกไปแล้วเที่ยวแรกถูกน็อกไม่รู้ว่าเที่ยวนี้จะถูกเช็คบิลแม่ถ้ามองตามสายตา200 เมตรถูกเช็คบิลไปแล้ว
200 เมตรผ่านไปกระทิงแดงยังได้เปรียบเล็กน้อยแต่ว่าระฆังแปดไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พายอย่างนี้พายอย่างนี้ระฆังแปดเริ่มจะแสงเลยเริ่มจะแปดเป็นแสงหลังจะกอดคอได้ก็เริ่มจะแสงได้ตลอดหรือไม่
ไม่รู้ว่าแซงได้ไม่ได้200 เมตรสุดท้ายระฆังแปดระฆังแปดอภิชาติฟาร์มนั้นตีคุ้มแล้วครับเริ่มจะตีคุ้มมาประมาณ1 โขนเรือ1 โขนเรือเอาล้วนไม่แน่ซะแล้วไม่แน่ซะแล้วในเมื่อเอาล้วนอภิชาติฟาร์มในเมื่อกระทิงแดงเพชรนาวากระทิงแดงเพชรนาวายังไม่ยอมครับไล่เบียดมาไล่เบียดมาที่ว่า100 เมตรสุดท้ายจะทำได้หรือไม่ได
ว่าแล้วประมาณ80
้
เมตรสุดท้ายบอกว่าสบายสบายครับระฆังแปดหรือว่าอภิชาติฟาร์มอภิชาติฟาร์มเริ่มจะเคาะเริ่มจะเคาะเริ่มจะเคาะแล้วก็ภายแรงแสงนี้สิริราชปลอดภัยแล้วก็หนีได้ตกขอบครับพี่น้องครับ แล้วเรือทั้งสองลำก็เข้า เส้นชัย
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้ระฆังแปดอภิชาติฟาร์ม ล่องน้ำแดงครับระฆังแปดอภิชาติฟาร์มล่องน้ำแดงครับเป็นเรือชนะไปครับก็ถือว่า ในปี พุทธศักราช 2567 ครับ เรือยาวเล็กไม่เกิน 30 ฝีพายนะครับคว้าถ้วยพระราชทาน นั่นก็คือเรือระฆังแปดอภิชาติฟาร์มครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ได้แก่เรือกระทิงแดงเพชรนาวาครับ ต่อไป
ครับคู่ที่ 63
เป็นไง
พร